Good morning วันหยุดตื่นสาย ตื่นสายแต่ก็ยังสวย <laughs> หัวเราะนะคะมาเช้าๆนะคะ ดีท็อกด้วย โยเกิร์ตมะนาวเห็นไหม ป้ายเห็นป้าย ผลิตโยเกิร์ตเห็นไหมเขาเขียนว่าโยเกิร์ตเห็นป้าย กากบาทจากสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ผลิต โยเกิร์ตขาย โยเกิร์ต ผลไม้รวมนะคะ ดีท็อกร่างกายนะคะ รักสวยรักงามต้องทานผลไม้กับ ทานผลไม้กับโยเกิร์ตเห็นไหม กล้วยไปแล้วหนึ่งลูก <laughs> ต้องรีบทานกล้วย เดี๋ยวกล้วยมันจะดำก่อนนะคะ เช้าเช้าถ้าเราทานโยเกิร์ตนี้ จะเป็นมะม่วงอันนี้ ผลไม้รวมมะม่วงแล้วก็มะนาวข้างบนไม่ชอบมะนาวดีท็อกเช้าเช้าเราอย่าลืมนะคะ ทานโยเกิร์ตบางครั้งก็เนี้ยเคินมูสลีมูสลีพวกพวกกากอาหารใส่นมบิชอบชอบคอมเฟกใช่ไหม แต่ Vivi พ่อใหญ่สามีเพิ่นดื่มแต่กาแฟเช้าเช้าไม่ได้อะไรมากมายสองคนตายาย กินดื่มกาแฟคนละแก้วก็เสร็จไม่ไม่ได้ตั้งโต๊ะ Frühstück Frühstück <laughs> ไม่ได้ตั้งโต๊ะอาหารเช้านะคะเมามอยหอยสังเมื่อวานมีหนูมาจับหมูมาจับหอย วันนี้มีนกทำไมเธอเป็นนกที่สวยจังนะคะ เรื่องของหมูก็ไปแล้ว ชอบนกมากกว่าหมู นกตัวนี้อยู่กี่ปีแล้วโอ้จนจนสี จนสีดูสินกสีสวยไหม นกจนสีซีดหมดแล้วเมามอยหอยสัง ถามนกว่า ข้อข้อคิดข้อคิด Vivi ถามนก ถาม Vivi ไม่ชอบหมูมันปากมันแบนแพแวปากอูดอูดรอแต่คนจะให้อาหารไม่ชอบไม่มีการมีงานทำแต่นก Vivi ชอบนก ความหมายของนกหมายถึงว่า เขาชอบนิสัยของนกของนกของกาเขาก็จะตื่นเช้าก็จะตื่นเช้านกกาส่งเสียงร้องตอนเช้า ชอบออกไปข้างนอกไปฟังเสียงนกเสียงกานะคะก็จะบินหาอาหาร นะเรื่องราวของนกขยันต้องตื่นเช้าบินไปไม่รู้จะได้ ได้อาหารหรือไม่ได้ก็ต้องบินไป บางครั้งไปเดินไปในป่าไปเห็นรังนกเนาะ มีลูกเจี๊ยบอยู่จิ๊บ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  พ่อแม่ไม่อยู่อย่าไปจับต้องเขานะคะ เพราะว่าพ่อแม่เขาตื่นแต่เช้าบินไปหาอาหารมาให้ลูก เมามอยหอยสัง ได้ฝากข้อคิดดีๆ ทำไม vivi ถึงถามมาเลยค่ะ ทำไม vivi ถึงชอบนกกับไก่ เพราะว่าสัญชาตญาณ ขยันหากินไก่ก็คุ้ยดินไปคุ้ยดินมาถ้าเจอแมลงเจอไส้เดือนก็ได้อาหารใช่ไหมคะ นกก็เหมือนกันบินไป ถ้าไปเจอเหยื่อบนต้นไม้เขาไปจิกเขาจะรอ แต่ที่เมืองนอก จะชอบให้อาหารนกเขาจะมี บ้านนกเล็กๆแล้วก็เอาอาหารเทนะคะเราก็ถือว่าเราทำบุญกับสัตว์ใช่ไหมเหมือนเราเอาอาหารไปให้ช้าง เอากล้วย เอาอ้อยไปให้ช้างใช่ไหมคะ นั่นแหละเหมือนกันที่เมืองนอกฝรั่งเขาจะเอาไอ อาหารไปแฝนไว้ข้างนอก วิจะไปแฝน เวลานกเขาบินมาเขาเผื่อเขาจะมาจิก เพราะว่าอากาศมันหนาวบางทีหาอาหารไม่ได้ ให้นกมาจิกเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เราก็ถือว่าเราได้ทำบุญกับ สัตว์นกทำให้โลกสวยงามเราจะส่งเสียงร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บตอนเช้าชอบ เสียงสองวิชอบ แต่ vivi ไม่ชอบหมู คนหุ่นดีๆ vivi ก็ชอบแต่ vivi ไม่ชอบคนเตี้ย อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งแสะแก่เกาลิง vivi ก็ไม่ชอบลิงต้นไม้ก็ไม่ชอบ อันนี้หมู หมูขี้เกียจรอแต่คนให้อาหาร ทำปากอูดอูดไม่ชอบ <laughs> อันนี้เล่าเล่าไปแซะไปนะคะไม่ได้ว่าใครนะคะพูดคุยคุย ส่วนตัวกับ ความหมายของ ชีวิตแต่ละชีวิตแต่ละคนแต่ละครอบครัวแต่ละสัตว์ก็เหมือนกันไก่ ไก่เขาก็มี เป็นนั่งนับลูกไก่อุ้ยบางทีคลอดมาไก่เลี้ยงลูก ลูกก็รอตั้งสิบกว่าตัวเนาะ เลี้ยงได้นะคะ นกก็เหมือนกัน vivi ถึงชอบนกกับไก่ความหมายเขาดีขยันตื่นเช้า ตีสี่ตีห้านี้วิขยันก็ต้องตื่น เราเป็นคนเราก็ต้องตื่นจะเป็นชาวบ้านเขาสมัยก่อนก็ตื่น จูงลูกจูงเต้าพาวัวพาควายออกไปกลางทุ่งนาไปทำไร่ไถนาใช่ไหมคะเหมือนกัน ชีวิตเราแต่เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือด ร้อนก็พอ นะคะ ชีวิต นกไป นกก็เหมือนกันไปบิน บินไปหาอาหารมาให้ลูกให้เต้ากิน ลูกก็นั่งรอร้องกิ๊บจิ๊บในรังนก เหมือนไก่ ไก่ขยันขุดคุยก็ได้ไส้เดือนได้มดได้แมงไปกิน นะคะ ความหมาย vivi ถึงชอบนกกับไก่ vivi ไม่ชอบหมูขี้เกียจ สร้างแต่คอนเทนต์ไอ้หมูขี้เกียจ เกาะหอย หมูเกาะ <laughs> หมูเกาะหอยใหญ่ หอยเขาจะหนีแล้วนะหมู <laughs> นะคะมา ไป ใครจะเอารสชาติไหน ดีท็อกด้วยโยเกิร์ตวันนี้ โยเกิร์ตผลไม้ นะคะ วันหยุดเราต้อง relax ร่างกายเราพักผ่อน ให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แค่นี้ชีวิตเราก็จะ perfect ยืนยาวรักษาสุขภาพด้วยนะคะ love love ทุกคน ให้กำลังใจกันและกันไปนะคะ รักสวยรักงาม นะคะ เซาแสะใครจับใจความได้ความหมายก็จะได้แลกเปลี่ยนกันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องไปรับจ้างด่ากันนะ บ่อยากอายลูกอายเต้าบ่ คอนเทนต์แหม เป็นหยังเอา เอาผู้หญิงไปด่าทำไมไม่ ไม่ไปทำคอนเทนต์ที่ตัวเองกรีดยาง มันจะได้ประโยชน์ ลักษณะการกรีดวิธีกรีดเป็นยังไง ฮะ นั่น ใช่ไหมลิงต้นไม้ต้องไป ถ่ายรูปการกรีดยางที่อันนี้ ถ่ายแต่รูปด่าแต่ผู้หญิงแต่ละ วันแต่ละวันนี่ มันน่าเบื่อหน่ายนะคะสังคมเขาเบื่อ หน่าย you understand <laughs> ไปละ love love ทุกคนค่ะ